สวัสดีค่ะ พบกับน้องณพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องNA-MONจะพาทุกคนไปเล่นเกมสนุกๆ ถ้าใครอยากรู้แล้ว ก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องณพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนกเพนกวินเดินอยู่บนอะไรนะ กระดานน้ำแข็งเออเราจะมาเล่นกับแม่นะคะ
นะ เราจะมาแข่งกัน
ใช่แข่งกัน
อ่ะ อธิบายกติกาสิคะ
กติกาคือห้ามให้เพนกวินเนี่ยหล่นลงมาตอนแรกอ่ะเขาจะให้ถุงเรามาเป็นอ่าไอ้พวกนี้นะเราต้องต่อเองนะคะ
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำไงคะหมุน
ใช่ แล้วก็จะหมุน
มีอะไรบ้างถ้าลูกศรไปโดนอะไรบ้าง
หมุนนะคะ นี่มันขายไปสองอันไม่เป็นไรนะคะถ้าลูกศรเนี่ยไปถึงไอ้ตรงนี้คือห้ามไม่ให้เล่น
ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ต้องเคาะ
ไม่ต้องเคาะใช่อันนี้คือเคาะสีขาวหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ หนึ่งเคาะ
หนึ่ง อันแล้วก็อันเนี้ยเป็นเอ่อเอาสีไหนก็ได้สีก็ได้เนาะอันนี้เป็นอันนี้ก็จะอันนี้เป็นเอาเอาสลับกันอ่ะอันนี้เป็นสีฟ้าเนาะอันนี้เป็นสีขาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะคะว้ายจริงๆอ่ะมันมีไม้กระดานให้เรานะคะ
อัน เอามานั่งตรงนี้สิ
ที่ขอให้เราเลยแต่ว่ามันหาย
อืม
ก็เลยต้องใช้ไปก่อน
อ่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากน้ำมนต์ก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ตาแรกหล่นเลยนะอ่ะ
เอาวางไว้สิลูก
สีฟ้าหนึ่ง
ต่อไปแม่
สีฟ้า
สีฟ้ามา
ฟ้าไป
อ่า
แค่ลุ้นสิเอามาไหนเอาห้าม
ถูกต้องแม่ สีขาว
ขาวดิเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
อ่ามาเอาแล้วแม่แม่หรือหนู
แม่สีขาวแม่
ขาว มาไอ้แสดงว่าตรงขาตรงนั้นมันไม่มีเนี่ย ขาไม่ครบ อ่ะ ขามันไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้ได้อ่ะยังไม่ได้อะ
สอง
ขาว
ขาว
น้ำมันทำร่วงไว้สลายอันเลยอะ
เมื่อไหร่ใครจะแบบ
ขาวล่วงแล้ว
เอาสีขาวหรือเปล่า สีสีน้ำเงิน แน่
ขาว
ขาวขาว แม่ระวังนะ ให้ใกล้เพนกวินนั่นนะ สีขาวสองเรือ สีอะไรก็ได้ อันไหนดีอันไหนดี อีจ้า สีขาว
ว้าย
มานี่
แม่แพ้แล้ว
มาได้แล้ว ทุกคนค่ะเรามาเริ่มตาที่สองกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะคะ อ่าวะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาหมุนกันเริ่มแรกเลย ไม่ให้เกิดแล้ว วิลืมวางเพนกวิน
อ่าสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
สีอะไรก็ได้
อ่า
สอง
ฟ้า
เอาเอาเอาบนพื้นดีกว่า สีอะไรก็ได้ อยากได้สีขาว เอามา มีได้สีขาว
ขาว อืม
โอ๊ย
สีอะไร
สีอะไรก็ได้
โดนทั้งแผงน่ะ
มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ ไปเอาสีฟ้าดีกว่าสีฟ้า ฟ้าเย้
อ่าไม่ต้อง
ห้าม สีฟ้า เย้
อ่าไม่ต้อง
อ้าวเยอะจังอ่ะ
น้ำมันต์หมุนติ น้ำมันต์หมุนก่อน
เอา เอาสีอะไรก็ได้ ทำไมหนูได้สีอะไรก็ได้เยอะจังอ่ะ เอา เอาสีสีอะไรอ่ะ
สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้เออ ไม่ได้สีอะไรก็ได้เว้ย
หมุนได้แล้ว เออไปแล้ว
ห้าม
สีขาว
ขาว สีขาว สีขาว นี่
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงินน้อย
ยากทุกอันเลยน้ำเงิน
Ever สีอะไรก็ได้
หมดแผง
ยากอะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อันไหนอ่ะ อันไหนดี ไม่ได้อ่ะ จับตรงนี้แล้วก็ เย้
อ่าไม่ต้องเดิน
ต้องเลยโอ้ย เสียง น้ำเงินนี่แล้วอ่ะ
โอ้ย น้ำเงินไม่มีแล้วอ่ะ
หนูกิน
น้ำมันจับขอบตรงนั้นให้แม่หน่อย
มาห้าม
ใช่เหรอน้ำมันขี้โกงแม่หรือเปล่า
ห้าม
สีขาว น้ำเงินขาว
ขาวนี่
โหโหคนต่อไปยากเลยเนี่ย สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้ว้าย
น้ำมันจับตรงนี้ให้แม่หน่อย
หนูว่าแล้วแม่จะต้องสีอะไร
น้ำมันอย่าขยับนะอย่าให้เราเดี๋ยวไปเอาไปจับหมดนะน้ำมัน
เดี๋ยวดูขอ ถ้าสมาธินิดนึง
น้ำมันจับ
การออกมายากแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิด เอ้า
อ่านั่นแหละสี
เดี๋ยวอะไร เก้าเก้าเก้า เดี๋ยว
หล่นแล้ว อันนี้ก็ตายแหละอันเนี้ยดูแล้วอ่ะไม่รอด
ไงล่ะ ยังไงล่ะเนี่ย ยังไงล่ะเดี๋ยว ยังไงล่ะเนี่ย
เย้ ตานี้แม่ชนะ